พื้นเพเดิมก็ เป็นคนกรุงเทพ ก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นคนกรุงเทพหมดเลยแล้วก็ เกิดวันหนึ่งสภาพพื้นที่กรุงเทพมันไม่เหมาะกับการทำการเกษตร ก็คือด้วยหมู่บ้านเบียดน้ำเสียเขาปล่อยลงมั่งอะไรมั่งแล้วก็ต้องย้ายรกรากมาอยู่ที่ราชบุรีเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ก็ยี่สิบปีแล้วมาอยู่ตั้งแต่ อายุอะไรสิบสองสิบสามก็คือเพิ่งมาเรียนมาหนึ่งนี่ก็เป็นนักเรียน ก็พ่อแม่ก็ใช้ทำสวน เหมือนซึ่งอาจจะต่างจากเด็กทั่วไปซึ่งเสาร์อาทิตย์วันหยุดหรือหลังเลิกเรียนเด็กคนอื่นเขามีสิทธิ์ไปวิ่งเล่นสนุกสนานนะแต่เราก็ต้องมานั่งเก็บหญ้าในสวนก็จึงมองว่า มันเป็นเรื่องที่น่าลำบาก ทำไมเราไม่มีความสุขเหมือนเด็กคนอื่นเขา ก็เลยจนตั้งหน้าตั้งตาเรียนไปเรื่อย ก็คือหวังว่าเรียนจบไปแล้วจะทำงานดีๆเพื่อจะละทิ้งอาชีพตรงนี้ไป และอย่างมันดูว่าความเสี่ยงมันเยอะ ไหนจะโรคแมลงภัยธรรมชาติราคาปัญหาเรื่องคนงงคนงานอีกปัญหาเยอะก็เลยคิดจะหนีจากตรงนี้ไป แล้วพอไปทำงานข้างนอกอยู่ได้สักพักนึงก็ค้นพบตัวเองว่ามันไม่สวยหรูเหมือนที่เราคิด สิ่งที่เราวิ่งหนีมาตลอดก็คือความจริงของตัวเราเองก็คืออาชีพที่เราถูกปลูกฝังมาเนี่ย ซึ่งพ่อแม่เขาปลูกฝังให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัวอาจจะเรียกอีกมุมว่าสำหรับเราอาจจะด้วยความเป็นเด็กของเราเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการยัดเยียดให้ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคือข้อดีซึ่งเราไม่รู้หรอก แต่พอจนวันเนี้ยพอออกมาทำสวน ก็เริ่มมองเห็นหลายๆอย่างว่าเออสิ่งที่เขาให้มานะมันคือการปลูกฝัง แต่คราวนี้ว่าพ่อเขาอาจจะเลือกวิธีปลูกฝัง ซึ่งอาจจะดู ด้วยความเป็นเขาในสถานะตอนนั้นครอบครัวมันอาจดูยากจนก็ได้เขาเลยไม่มีวิธีโน้มน้าวอะไรจูงใจคือเป็นการบังคับให้ทำอ่ะ มันก็เลยเป็นดูการดูน่าเบื่อ แต่ผลสุดท้ายพอออกมาทำจริง สิ่งที่ได้จากอาชีพเกษตรคือความสบายใจความสุขที่ ครอบครัวไม่มีการคัดค้านทัดทานใดๆทั้งสิ้นที่จะกลับมาทำสวนมีแต่ยินดีต้อนรับ เพราะว่าก็คือท่านก็คงจะเหนื่อยที่จะสร้างทุกอย่างมาเยอะพออยู่แล้วก็อยากจะได้คนสานต่อ แล้วก็อยากได้คนช่วยงานอยากได้คนดูแลคือเป็นธรรมชาติของผู้สูงอายุอะเหงาว่าๆกันเถอะอยากให้ลูกหลานอยู่ใกล้ๆเขา ไว้ใช้มั่งไว้บ่นอะไรมั่งก็ตามภาษาของเขาอะ ก็พอกลับมา ก็คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็คือประสบการณ์กับภูมิปัญญาดั้งเดิม ส่วนสิ่งที่เราเรียนมาถึงแม้เราเรียนมามันไม่ได้ตรง ความรู้มันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราเรียนมาเอามาใช้เลยแต่คือว่าได้หลักการประยุกต์แนวคิดวิธีคิดที่สมเหตุสมผล เพราะอย่างอย่างตัวพี่เองพี่เรียนทางด้านคอมพิวเตอร์มาเงี้ยกับการเกษตรคือมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วถูกป่ะ แต่ว่าสาเหตุที่เอาคอมพิวเตอร์มาใช้กับสวนก็คือ การเป็นตรรกยะ คือการเป็นเหตุเป็นผลสอดคล้อง ถ้าเขียนโปรแกรมนี้ if อย่างนี้มันจะ else อย่างนี้เหมือนกันพืชถ้ามันแสดงอาการออกนี้แสดงว่ามันเกิดอย่างนี้เนี่ยความเป็นเหตุเป็นผลแบบง่ายๆที่ได้เอาความรู้มาปรับประยุกต์ใช้ ปัญหาจากการทำงาน มันเลยทำให้เราต้องคิดต่อ อย่างเรื่องการพรวนดินในสวนเนี่ยที่เราเห็นอยู่คนโบราณเขาจะใช้ง่ามถูกไหมซึ่งพี่เองพี่ก็เคยขุด มันหนักมันเหนื่อยมือเนี่ย จะด้านแข็งมาก หน้าหนาวเช้าๆนี่ยังไม่รู้เลยเอามือหรือเท้าล้างหน้า มันแข็งมากและคือปัญหาที่พบคือแรงงานหายากทำตื้นทำช้าปัญหาเยอะ ก็เลยจะทำยังไง จะเอาเครื่องมืออะไรเข้ามาใช้ปรับ ก็เลยเอาแมคโครเข้ามาใช้ ซึ่งเดิมทีแมคโครอ่ะ รถแมคโครทุกคันอ่ะ การพรวนดินเขาก็คือสิ่งที่พรวนดินติดรถคือจะเป็นมุ้งกี่ถูกไหม มุ้งกี่ลักษณะก็จะเป็นกระบวยซึ่ง เราก็เอาตรงนั้นเข้ามาใช้เลยพักหนึ่ง คิดว่ามันจะดีแต่มันไม่ใช่เพราะเนื่องจากว่ากระบวยมุ้งกี่มันเป็นรูปกระบวยเวลาเราขุดเข้ามาเหนียวเนี่ยในมวลเนื้อดินมันจะแน่นเข้ามา แล้วเราคว่ำคายออกเตะๆออกมวลเนื้อดินถึงแม้มันแตกออกแต่มวลเนื้อดินในก้อนมันก็ยังแน่นอยู่ เราสังเกตจากรากพืชมันไม่เดิน แล้วก็เลยทำยังไงว่า จะให้ขุดดินฟูขึ้น ก็เลยต่อเล็บปลายบุ้งกี่ที่มันมีอยู่ประมาณสักหย่อนคืบเนี่ยนะให้มันยาวขึ้นอีกกลายเป็นสักประมาณ เจ็ดแปดสิบ เซน ก็ขุดดินได้ฟูดีสวยดีปลูกพืชดีแต่โครงสร้างมันไม่รองรับมันก็หัก ก็ผ่านไป ก็เลยมาคิดแก้ไขกันใหม่จะทำยังไง ก็วันนั้นก็กินข้าวกันเนี่ยก็ ช้อนส้อมเนี่ยก็เหลือบเห็นมันน่าจะทำเป็นส้อมกินข้าวเลยนะน่าจะดีแล้วซึ่งการทำเป็นส้อมกินข้าวมันก็ ออกแบบก็คือเป็นลักษณะของตัวทีธรรมดา ก็คือด้านหน้าแบนโค้งข้างหลังเป็นสันอันนึงไว้รับแรง ขุดไปอีกใช้ได้โพนดินสวยมากเลยนี่แต่ขุดขุดไปนานๆเข้าไปเจอดินแข็งโครงสร้างไม่แข็งพอก็หักอีก แบกสองคนกับพ่อพี่ หาบไปเนี่ยอันละร้อยกว่าโลหาบวันหนึ่งห้าหกเที่ยวอะ แล้วเดินประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรหาบออกมา ก็เลยเกิดแนวคิดต่อว่าทำเป็นลักษณะของนึกถึงปีซึม ก็คือเป็นสามเหลี่ยมสามด้านเลยแต่คือคราวนี้มันมีกระทงในรับกลางอยู่แล้วถูกป่ะที่เราออกแบบก็เพิ่มเหล็กอีกสองชิ้นโปะด้านข้างไปคราวนี้ก็ ใช้มาได้อีกประมาณสักสี่ปี ก็ไปเจอปัญหาอีกเมื่อกี้คือปัญหาดินแข็งหักใช่ป่ะเราแก้ปัญหาด้วยเอาเหล็กดามด้านข้างทำเป็นลักษณะปีซึมก็คือใช้งานไม่ได้แต่คราวนี้ไปเจอดินเปียกอีก ติดอีกก็ไปเจอปัญหา ขุดไป ต้องจุ่มน้ำไป เพื่อให้น้ำหล่อลื่นเพราะมันเป็นภูมิปัญญาที่ว่าเราไปนึกถึงสมัยเด็กๆครั้งหนึ่งที่เราเคยเอาพลั่วแทงดินยกร่อง ต้องเอาพลั่วแทงดินแล้วก็พลั่วจุ่มน้ำ ซึ่งน้ำจะเป็นฟิล์มเคลือบหล่อลื่นกั้นผนังระหว่างเหล็กกับเนื้อดินไม่ให้ดูดกันติดกันถูกป่ะ ก็แทงไปจุ่มน้ำไปดีดไปก็ในแมคโครเหมือนขุดไปจุ่มน้ำไป ก็ คิดคิดต่อว่ามันเสียเวลา ทำยังไง จะให้น้ำมันไหลที่บุ้งกี่ได้เลย เพื่อจะมีน้ำหล่อลื่นอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องขุดไปจุ่มไปทำเสียเวลาเพราะว่าเราคือหนึ่งเราทำงานแมคโครตัวนี้ออกมา เพื่อไว้ใช้ในงานของเราเองก่อนเป็นหลัก แต่คือพอทำไปแล้วเนี่ยงานในของเราเต็มเราก็ต้องออกรับจ้างนอกคือพอเรารับจ้างนอกมันก็เป็นงานเหมาเราจะทำงานยังไงให้ทำให้ได้เร็วในเวลาเท่ากันได้ปริมาณมากขึ้น ก็เลยทำให้น้ำมันไหลออกได้ที่บุ้งกี่ก็โดยใช้ระบบไฮดรอลิกในแมคโครบวกกับความรู้ทางด้านช่างที่พ่อมี กับแนวคิดบางอย่างบ้าๆบอๆซึ่งทำทีแรกใครๆเขาก็บ้างั้นนะแต่ผลสุดท้ายไอ้สิ่งที่ว่าบ้าเนี่ยแหละ มันก็ออกมาดี เพราะไอ้คำว่าอัจฉริยะกับบ้าเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียวอย่างที่เรารู้กันอยู่ ซึ่งเดิมทีแมคโครเนี่ย พอออกมาถึงลักษณะการพรวนดินได้ดีเดิมทีจริงๆอ่ะเราไม่ได้ต้องการออกมาไว้เพื่อรับจ้างใคร แต่เราออกมาเพื่อไว้แก้ปัญหาในการพรวนดินของเราซึ่งพื้นที่เนี่ยที่เนี่ยมันห้าสิบไร่เนี่ย ในคนถ้าคนเข้าไปพรวนดินด้วยง่ามอย่างเดิมนะนะ หนึ่งคน วันละแปดชั่วโมงในหนึ่งร่องเนี่ยใช้เวลาถึงสิบสองวัน ต้นทุนที่แรกเลยนะ ก็ที่พ่อแม่ให้มาคือเรือรดน้ำหนึ่งลำ กับสวนสวนหน้าแปลงเนี้ยแปลงด้านหลังเนี้ย เรือรดน้ำหนึ่งลำแล้วก็สวน ก็แล้วก็มีเงินตั้งตัวหลังจากแต่งงานมาเหลือเงินอยู่สองหมื่น ก็ทำไปได้ประมาณสักสองปี ก็ด้วยการวางแผนของเราหรืออาจจะเป็นโชคหรือก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่คือเราก็วางแผนเราให้ผลผลิตออกอย่างนี้ช่วงนี้ตรงนี้น่าจะได้ราคาดีแล้วจากเงินสองหมื่นมันก็งอกเงยมาเป็นหลายแสนภายในสองปี ก็เลยคุยกับแฟนว่า เรา อาจจะเริ่มเกิดความโลภนิดๆหรืออาจจะรักความก้าวหน้าก็แล้วแต่มุมมองนะแต่คือว่าน่าจะเป็นเรื่องความก้าวหน้ามากกว่าคือมองว่าเออเรายังอายุเท่านี้คือหน้าตอนนั้นเพิ่งอายุยี่สิบสี่แล้วลูกก็ยังไม่มีก็ถือว่าวัยกำลังแข็งแรงสุดสุดติงเลยก็ ก็คุยกับแฟนเราน่าจะขยับขยายมากกว่านี้ ก็เลยตัดสินใจกันเป็นหนี้รวมๆไปล้านหนึ่ง ก็คือเป็นหนี้นี่ก็คือไม่ได้เป็นหนี้อะไรที่ไร้สาระเลยคือ เซ้งสวน ขยายสวนเพิ่ม หนึ่งแปลงก็คือแปลงเนี้ย ซื้อเรือรดน้ำ ซื้อท่อวิทน้ำซื้อเครื่องพ่นยาซื้อเรือลากผัก ซึ่งทุกอย่างที่ลงทุนมันคือเครื่องมือในการต่อมือต่อตีนอาชีพทั้งนั้นเลย แล้วคือพี่พ่อพี่จะพูดเสมอว่า อาชีพจะดีเครื่องมือต้องดีมาก่อน เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราไม่มีเครื่องมือดีอาชีพเราก็ไม่ดีไม่ได้พี่ก็จึงตัดสินใจลงทุนกับเครื่องมือ กับการขยายสวนทั้งหมดก็เข้าไปล้านหนึ่ง แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดสี่ปีในการบริหารจัดการหนี้หนึ่งล้านด้วยอาชีพเกษตรล้วนๆ พืชที่เลือกจะปลูกก็ส่วนมากก็จะเป็นพืชอายุสั้นนะนะก็คือพูดง่ายๆคือตระกูลผักกินใบแล้วเราก็ต้องเลือกผักที่เราถนัด ผักที่ถนัดก็จะมีคะน้าผักกาดหอม กวางตุ้ง ขึ้นช่าย ส่วนกุ้ยช่ายนี่ก็จะเป็นพืชหลักที่นี่ คือกุ้ยช่ายเนี่ยสำหรับที่นี่คือจะเป็นพืชหลักคือข้อดีของกุ้ยช่ายในความรู้สึกที่ปลูกคือว่าเป็นพืชที่ไม่ต้องลงทุนบ่อยปลูกครั้งเดียวอยู่ได้นานเก็บเกี่ยวได้ตลอดซึ่งมันทำให้เรามีรายได้ทุกวัน เพราะคนเราต้องกินต้องใช้ต้องมีรายจ่ายทุกวันใช่ไหมเราก็ต้องมีรายได้ทุกวันที่รองรับ ส่วนผักอีกแปลงหนึ่งเนี่ย ซึ่งคือตอนนี้เราท่วมน้ำไว้เนี่ยอีกแปลงหนึ่งเนี่ยคือที่เป็นแปลงผักเนี่ยก็จะวางแผนให้ออกเป็นแจ็คพอต คือแล้วแต่ฤดูกาลแล้วว่าเราจะรู้ว่าผักอะไรมันจะแพงช่วงไหนหน้าไหนยังไงควรจะหว่านอะไรเท่าไหร่เช็คว่าปริมาณเม็ดผัก ตามร้านใหญ่ๆเราเอาร้านหลักๆซึ่งมันก็น่าจะตรวจสอบได้นะถึงว่าเม็ดผักอะไรออกไปมากแค่ไหนออกไปจังหวัดไหนเยอะแล้วก็เช็คตามต่อไปได้ถ้าเรามีเครือข่ายเพื่อนนะเขาจะลงกันเมื่อไหร่ ถ้าเขาลงไปช่วงนี้ส่วนใหญ่แสดงว่าช่วงหน้าอาจจะขาด ก็ทำให้เรามาวางแผนลงการเพาะปลูกซึ่งออกมามันก็ค่อนข้างจะได้ราคาทุกครั้ง ปัญหาที่ ที่คิดว่าแก้ไม่ตกถึงทุกวันนี้เลยคือปัญหาเรื่องแรงงานเท่านั้น ส่วนในเรื่องของจะวัตถุดิบ บางแพก็โชคดีก็อยู่ใกล้แหล่งฟางมีทุกอย่างครบคิดคือต้นทุนการผลิตอะเราค่อนข้างจะครบ ไม่ว่าจะปุ๋ยยาน้ำมันอะไรทุกอย่างมีหมดแถวนี้ก็มีเพื่อนบ้านที่หมักปุ๋ยชีวภาพทำน้ำหมักเราก็ลดต้นทุนได้ เทคนิคในการเพาะปลูกก็จะสรุปออกมาสั้นๆง่ายๆเลยคือปลูกพืชให้ถามดิน ใส่อะไรพืชกินให้ถามพืช ปลูกพืชให้ถามดินก็คือว่าการจะปลูกอะไรนะตรงนั้นน่ะ มันปลูกได้จริง แต่แปลไม่ได้แปลว่าปลูกแล้วให้ผลผลิตดีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือต้องขุดดินไปตรวจวิเคราะห์ ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดว่าดินเรามีธาตุอะไรมากน้อยแค่ไหนไงแล้วถ้าจะปลูกพืชชนิดเราจะต้องลงทุนอะไรเท่าไหร่การเลือกปลูกพืชชนิดที่ใกล้เคียงกับต้นทุนธรรมชาติที่ดินมีมันก็จะทำให้การลงทุนเราน้อยลงถูกไหม และอย่างก็คือใส่อะไรพืชกินให้ถามพืชก็คือจะต้องสังเกตพืช มองพืชให้ออกว่าพืชชนิดนี้ เขามีลักษณะความต้องการในการที่แสดงออกไงเส้นใบสีใบขอบใบลำต้นกิ่งก้านระบบราก เราเข้าใจเขาเราใส่ให้เขาถูกเติมให้เขาถูก เขาก็เจริญงอกงาม และเราก็ไปขายจะได้ราคาดี มันก็ทำให้อยู่ได้ หลักการใช้ชีวิตหลักๆก็จะมีอยู่สองข้อ คือข้อแรกนะก็คือเรื่องห้าใจอาจจะดูเป็นคนหลายใจนะ ก็คือห้าใจของพี่ก็คือจะมีสนใจ เข้าใจ ตั้งใจเต็มใจใส่ใจ สนใจนี่คือว่าเราจะทำอะไร ก็คือต้องไปสนใจศึกษาศึกษาข้อมูลรายละเอียดทุกอย่าง แล้วต่อมาเข้าใจเข้าใจรายละเอียดของเขาพอหรือยังและข้อจำกัดของตัวเราเองไหมเพราะบางอย่าง มันมันมีข้อจำกัดของงานที่ทำกับตัวเราซึ่งมันอาจจะไม่ลงตัวกัน แต่พอเมื่อเราสนใจแล้วเราเข้าใจลงตัวแล้ว เราตั้งใจที่จะทำไหม พอตั้งใจลงมือที่จะทำขึ้นมาให้เป็นชิ้นนะ บางคนขี้ใหม่มาหอมเราก็เห็นกันอยู่เห่อทำพักเดียวแล้วก็เลิกขาดความเต็มใจ ถูกไหม แต่เมื่อทุกอย่างพอเราเต็มใจทำไปแล้วเนี่ยเราตั้งใจเราเต็มใจเราทุ่มเทกับมันแล้ว งานทุกอย่างมันไม่ได้ราบเรียบเสมอไปหรอกมัน ต้องใส่ใจ ใส่ใจที่จะไปมองว่ามันมีปัญหาอะไรเอาปัญหาตรงนั้นกลับมาแก้ไข เนี่ยห้าใจของพี่คือสนใจ เข้าใจตั้งใจเต็มใจใส่ใจ ก็คือเป็นหลักการทรงงานของในหลวงท่านก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาที่พี่มาประยุกต์ใช้ก็อีกข้อหนึ่ง ก็คือการลำดับความสำคัญ ในการทำงานเพราะอย่างพี่เองเนี่ยเป็นคนงานค่อนข้างจะเยอะ คือ ถ้าพูดง่ายถ้าเราวางแผนชีวิตไม่ดีเนี่ยหาความสุขไม่ได้เลยนะ ไหนจะงานในสวน ไหนจะงานในสังคมไหนจะต้องช่วยพ่อช่วยแม่เพราะเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ถูกป่ะ ก็คือพี่จะแบ่งการวางงานการใช้ชีวิตการลำดับความสำคัญพี่นะคือ รู้ว่าอะไรต้องทำ อะไรควรจะทำอะไรน่าจะทำ ซึ่งคำมันดูคล้ายๆกันแต่ความสำคัญมันไม่เท่ากันเลย ต้องทำควรทำ น่าทำ เนี่ยหลักการใช้ชีวิตของพี่มันก็มีเท่านี้ แนวแนวคิดของพี่นะก็คือ พี่อาจจะต่างจากคนอื่นนิดนึงคือพี่ไม่ได้มองเงินเป็นตัวตั้ง สิ่งที่พี่มองอยู่ทุกวันนี้แล้วพี่ยึดถือขึ้นหนึ่งทำแล้วต้องมีความสุข สองทำแล้วครอบครัวต้องอยู่ได้สามต้องไม่น้อยหน้าอาชีพไหนในสังคม ซึ่งโดยหลักเกษตรกรส่วนใหญ่อะ ก็จะดูเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยที่สุดเลยนะในสังคมคือคนเรามองโอ้เกษตรกรอะไรเงี้ยแต่คือพี่ก็พยายามปรับวิธีคิด อาจจะดูบางครั้งว่าดูเหมือน ต่างจากเกษตรกรเวอร์เวอร์โอ้ยออกการประชาสัมพันธ์บ่อยอะไรบ่อยคือเราส่วนหนึ่งในใจเราต้องการเปลี่ยนทัศนคติคนอื่นที่เขามองมาจากภาพลักษณ์เกษตรกรว่าเป็นคนจนเป็นเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของสังคมซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมดแต่มันมีแค่ส่วนหนึ่งแต่คุณสามารถปรับเปลี่ยน ก้าวขึ้นมาสู่เป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งถึงอาจจะไม่ร่ำรวยแต่คือคุณมีความสุขคือคุณเปลี่ยนวิธีคิดคุณเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเท่านั้นเอง